สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับคุณชัญญาภากรพัฒน์และดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ
ค่ะ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง 2 ช่องทางด้วยกันค่ะคือทาง
ค่ะ
True Vision ช่อง 72 Speed Channel นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือ www.speedchannelthailand.com ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ไปเริ่มต้นอัปเดตข่าวสารกันด้วยเรื่องราวของการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ NGV กันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องราวของพลังงานนั้นเป็นที่จับตามองของหลายๆคนทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะก็มีการศึกษาโครงสร้างของราคาก๊าซธรรมชาติ NGV กันเกิดขึ้นนะคะ โดยสถาบันปิโตรเลียมเนี่ยเขาออกมาบอกว่าผลของการศึกษาโครงสร้างนี้นะคะ น่าจะได้ข้อสรุปแล้วละค่ะ โดยราคาเนื้อก๊าซตามแนวท่อส่งนั้นจะต่ำลงเท่ากับราคาขายให้กับทางกฟผ.นะคะ คุณสิริจิรพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ได้บอกถึงความคืบหน้าของการศึกษาปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ หรือว่า NGV นะคะว่าผลการศึกษาต้นทุนของ NGV นั้นตอนนี้ใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วนะคะ โดยราคาเนื้อก๊าซ NGV ของสถานีบริการตามแนวท่อส่งก๊าซ NGV จะมีราคาเท่ากับราคาที่ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือว่ากฟผ.ค่ะ ส่วนสถานีบริการนอกแนวท่อส่งก๊าซ NGV นั้นนะคะ จะมีราคาแตกต่างกันตามระยะทาง เนื่องจากว่าจะต้องมีการขนส่งทางรถบรรทุก ส่วนราคาของก๊าซ NGV จะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับผลการศึกษา ซึ่งคิดว่านะคะน่าจะเป็นราคาที่ทุกฝ่ายนั้นพอใจด้วยนะคะ และจากผลการศึกษาค่ะก็จะเห็นว่าการที่จะแก้ไขปัญหาการเติมก๊าซที่มี บริการไม่พอกับความต้องการนั้นนะคะน่าจะเปิดให้เอกชนตอนนี้นะคะเข้ามาดำเนินการสร้างสถานีบริการแล้วก็ขนส่งก๊าซ NGV เนื่องจากว่าในปัจจุบันนั้นก็จะมีเทคโนโลยีและประสบการณ์เพียงพอแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาปตท.เพียงฝ่ายเดียวแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองทีเดียว เพราะถ้าหากว่ามีสถานีเนี่ยถ้าให้ก๊าซ NGV เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยน่าจะมีรถหันมาใช้ก๊าซกันมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถแท็กซี่ส่วนใหญ่ก็หันมาใช้ NGV นะคะประมาณ70%ของทั้งหมดแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เราไปดูเรื่องของการรถไฟกันบ้างนะคะ โดยกระทรวงคมนาคมนะคะออกมาบอกค่ะว่าเตรียมที่จะปรับโฉมรถไฟไทยนะคะเพื่อให้มีความสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้เข้าไปศึกษาระบบรถไฟของประเทศญี่ปุ่นและจีนนะคะเพื่อนำมาปรับใช้ยืนยันด้วยค่ะว่าคนไทยนะคะจะใช้รถไฟความเร็วสูงได้ในภายใน 3-4 ปีข้างหน้านี้ค่ะ โดยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม บอกว่าขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องปรับปรุงโครงสร้างระบบขนส่งให้มีความสะดวกยิ่งขึ้น เพราะปัจจุบันนะคะระบบรถไฟไทยมีความล่าช้ากว่าประเทศอื่นๆ โดยจะทุ่มงบประมาณไปยังการขนส่งของระบบราง เพราะเป็นระบบที่สามารถขนส่งประชาชนได้เป็นจำนวนมากต่อเที่ยวค่ะ จึงจำเป็นนะคะต้องปรับปรุงโครงสร้างและปรับโฉมระบบขนส่งรถไฟใหม่ซึ่งขณะนี้ได้รับความร่วมมือจากจีนและก็ญี่ปุ่นในการเข้าไปศึกษาระบบรถไฟความเร็วสูง และเบื้องต้นก็ได้นำผลการศึกษาจากทั้งสองประเทศมาปรับใช้กับประเทศไทยเพื่อกำหนดสเปคในการลงทุน แต่ขณะนี้นะคะยังไม่สามารถนำเข้าเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาได้ เพราะว่ารายละเอียดนั้นยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา หลังจากนี้นะคะจะนำไปสู่การออกแบบโครงสร้างของระบบดังกล่าว เพื่อเปิดให้บริษัทต่างๆเข้ามาประมูล ซึ่งก็คาดว่าหลังจากลงนามสัญญาแล้ว คนไทยจะได้ใช้รถไฟความเร็วสูงในอีก 3-4 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ก็เป็นความคืบหน้านะคะของทางฝั่งของการรถไฟไทยอีก 3-4 ปีเท่านั้นนะคะ รถไฟความเร็วสูง
ความเร็วสูงเนี่ยคุณพูดถึง 3-4 ปีใช่ไหมดิฉันพูดถึงปี 57 ดีกว่านะคะ อีก 2 ปีค่ะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะเขาบอกว่าจะมีการเตรียมจัดเก็บค่าโดยสารนะคะ งานนี้ 20 บาทตลอดสายกันไปเลยนะคะคุณกวางค่ะ ซึ่งก็เป็นข่าวดีนะคะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่พิจารณาดูว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำได้หรือไม่นะคะ ก็ไปดูเรื่องรายละเอียดกันเลยนะคะว่า 20 บาทตลอดสายของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ งานนี้นั้นคุณยงสิทธิ์โรจน์ศรีกุล ซึ่งเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือว่ารฟม.เขาก็ได้บอกถึงการจัดเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนั้นนะคะ คาดการณ์กันว่าจะดำเนินการได้ในปี 2557 อีก 2 ปีเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เร็วกว่าเดิมที่คาดว่าจะต้องรอให้เปิดเดินรถสายสีม่วงถึงปี 2558 หรือรอให้ครบ 10 สายก่อนถึงจะดำเนินการได้ค่ะ โดยงานนี้เขาก็จะมีการเจรจากับบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือว่า BMCL ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานเดินรถไฟฟ้า MRT เพื่อที่จะเริ่มใช้กับรถไฟฟ้าใต้ดินก่อนนะคะ ขณะนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการประเมินจำนวนผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้น หากมีการจัดเก็บค่าโดยสาร 20 บาทนะคะ และยังจะประเมินรายได้เพื่อเปรียบเทียบกับรายได้ที่ BMCL ในฐานะผู้รับสัมปทานประเมินไว้ในสัญญานะคะ ซึ่งหากว่าต่ำกว่าที่ประเมินรัฐก็จะต้องชดเชยส่วนต่าง แต่ว่าหากสูงกว่านะคะ ก็จะไม่มีการชดเชยเกิดขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นนั้น ก็จะต้องนำมาประเมินเพื่อจัดหาขบวนรถ เพื่อที่จะเพิ่มรองรับการให้บริการ โดยจะสรุปให้ได้ภายในสิ้นปี 2555 นี้แล้วนะคะ โดยผู้ว่ารฟม.เขาก็กล่าวเสริมว่าคาดว่าเมื่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วเสร็จ ก็จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้โดยสารจากปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 200,000 คนต่อวัน เพิ่มเยอะเลยนะคะ เป็น 1 ล้านคนต่อวันค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าทั้ง 6 สายที่อยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.แล้วเสร็จนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้โดยสารเป็น 3 ล้านคนต่อวัน และถ้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าครบทั้ง 10 สายเสร็จนะคะ จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้โดยสารเป็น 5 ล้านคนต่อวันเลยนะคุณกวางเพิ่มกันกระโดดก้าวกระโดดจริงๆนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งยังสามารถช่วยลดความแออัดของการจราจรได้ครึ่งหนึ่งในปัจจุบันกันอีกด้วยนะคะ เห็นด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะได้เนี่ยรีบๆทำกันไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ลดความแออัดของจำนวนปริมาณรถยนต์บนถนนด้วยนะคะ
ปริมาณรถยนต์ตอนนี้ก็
เยอะนะ
มากนะคะรถคนออกรถกันตามมาตรการรถ่คันแรกกันเนี่ยคึกคักนะคะก็ทำให้
ใช
พอมี 20 บาทก็อาจจะช่วยลดการจราจรติดขัดเข้าไปได้นะคะเอาไปดูกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ
ช่วยลด ค่ะ
โดยนีลอาร์มสตรองนะคะ นักบินอวกาศคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ ด้วยวัย 82 ปีค่ะ ด้วยการติดเชื้อนะคะ ขณะเข้ารับการผ่าตัดโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่าในวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาครอบครัวของอาร์มสตรองค่ะ ออกแถลงการถึงการเสียชีวิตของนีลอาร์มสตรองนะคะว่าเขาเสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อระหว่างการผ่าตัดขยายหลอดเลือดหัวใจ เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลังแพทย์พบอาการอุดตันที่หลอดเลือดค่ะนีลอาร์มสตรองคนนี้นะคะเป็นผู้บัญชาการยานอวกาศอพอลโล 11 ค่ะ ซึ่งเดินทางไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2512 เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการบินอวกาศของสหรัฐนะคะ ในฐานะเป็นนักบินอวกาศคนแรกที่เดินทางไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จ พร้อมด้วยเอ็ดวิน บัส อัลดริน นักบินอวกาศร่วมชาติค่ะ โดยเดินบนผิวดวงจันทร์เป็นเวลา 3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อถ่ายรูปเก็บตัวอย่างแล้วก็เป็นการทดลองนะคะท่ามกลางผู้ชมกว่า 450 ล้านคนนะคะ ที่ได้ชมการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ไปทั่วโลกค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็น่าจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะ ที่หลายคนจำเขาได้นะคะนีลอาร์มสตรองนี่ถ้าตอนเด็กๆได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอวกาศมานี่ก็จะได้ยินชื่อเขานะคะ
ใช่ ก็เป็นชื่อที่เขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์สำหรับโลกไปแล้วนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ
ใช่ภาพที่เขานำเอา ธงสหรัฐนะไปปักนี่คือเป็นภาพประวัติศาสตร์
ธง ใช่ ประทับใจเลยนะคะก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวแล้วก็การจากไปของคุณนีลอาร์มสตรองด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้านั้นนะคะมีความเคลื่อนไหวของการประมูลรถแท็กซี่นะคะกิจกรรมแท็กซี่วิ่งสู้ฟัดภาค
ค่ะ
2 โอ้โหคุณณัฐวุฒินั้นประมูลได้เงินเยอะทีเดียวนะคะไปติดตามชมช่วงหน้าค่ะ